ไว้
เดี๋ยวพี่ท่อไทเทเนี่ยกี่บาทนี่ใบนี้
เอ่อลูกนี้หมื่นแปดห้าร้อยครับ
หมื่นแปดพันห้าร้อย
ใช่ครับผม
โอ้โหนี่ผมทำเลยคือมันได้ความสวยหรือว่าความเบาใช่ไหม
เบาครับเบาด้วยสวยด้วย
เบาด้วยสวยด้วยนะครับโอเค
ใช่ครับ ใช่แล้วก็มี
เสียงเสียงเสียงจะหวานไหมพี่
หวานเดี๋ยวตาตาได้ดูท้ายคลิป
ได้
ผมกลัวปั๊มปั๊ม auto lube มันจะพังแล้วเราไม่รู้แล้วมันจะทำให้ลูกลูกเราติดได้แต่ถ้าเราผสมถังนี่ชัวร์แน่นอน
อืม พัง
ยังแน่นอน
พัง
ยัง
พัง
ยังไงก็ไม่พัง ใจเย็น
<laughs> สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับลุงมีใครรู้จักลุงไหมครับ โอเคมาเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นรุ่นอะไรแล้วก็แต่งยังไงนะครับเรียกได้ว่าวันนี้เราก็อยู่กับสถานที่เดิมร้านร้านอะไรเดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของร้านกันเลยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับชื่ออะไรครับนี่
เอ่อชื่อแบงค์ครับผม
พี่แบงค์นะพี่แบงค์เปิดร้านเองใช่ไหม
ใช่ใช่ตัวท็อปอะไรซิ่งครับผม
ตัวท็อปอะไรซิ่งเนี่ยในภูเก็ตเนี่ยเรียกได้ว่าผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะดังไหม
แต่ก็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 นิดนึงครับ
ก็นิดนึงอ๋อนี่ผมทำอะไรพี่ตัวท็อปเนี่ยได้มาจากอะไร
ก็เป็นชื่อกลุ่ม ตอนแรกเป็นชื่อกลุ่มยังไม่เปิดร้าน
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็อะไรมันหายากก็เลยจัดมาขายเองก็เลย
จัดจัดเป็นร้านเองนะ
จัดร้านเองเลย
ตัวท็อปเนี่ยเรียกได้ว่ารถคันแรกที่มาก็จะมาเป็นพวกออโต้
พี ซี เอ็กซ์ ครับพี
พีซีเอ็กซ์นะครับ
ซี เอ็กซ์ Click ครับ แล้วก็รวมรวมทุกรุ่น
รวมทุกรุ่น
มีมีทุกรุ่นม
คันนี้ก็จะออกออกแนวใหม่หน่อย
ี ใช่กันนี้ก็
มา พี่แบงค์
น่าจะมีกันเดียวในทีม
คันเดียวในทีมเลย
<laughs> เคอาร์
มาพี่แบงค์มาดูดีกว่าว่าพี่แบงค์แต่งอะไรบ้างเป็นรถรุ่นอะไรนะคันนี้
กันนี้ เอ่อ เค อาร์ ครับ เค อาร์ร้อยห้าสิบ
เคอาร์ เป็นไทยอะไร
เอส เอส อาร์ ตัวท้ายเป็ด
เอ ส อาร์ แต่ได้เป็ดมาพี่แบงค์พามาดูดีกว่าว่าจัดอะไรมาบ้างมา
ครับ
เริ่มจากชุดบอลก่อนดีกว่า
จุดบนนะครับ
มา
เออก็ไม่กูโซ่
ไมโครโซ่ใช้งานได้จริงไหมครับนี่
ใช่ใช้งานได้จริงครับผม แล้วก็มีวัด
นี่ วัดโวลต์ไหม
อันนี้อันนี้มันแค่ต้นแบบใช่วัดโวลต์ครับตัวนี้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวถอดทำไมอันนี้ต้นแบบ
อ๋อคือเราทำลองเฉยๆว่าได้ไม่ได้
ใช่ทำลองได้ไม่ได้เท่านั้นแล้วเดี๋ยวทำใหม่ให้มันสวยกว่านี้
อืม โอเค
ใช่ แล้วก็มี
แต่ผมว่าเฟี้ยวนะ
เดี๋ยวเรามีสวิตช์ฮันนี่เวล
คืออันนี้เบลอันนี้กี่บาทได้พี่
ครับ อันนี้ก็ อันนี้ไม่กี่ร้อย อันนี้
อ๋อไม่กี่ร้อยนะครับ
สี่ร้อยกว่าบาท
คืออันนี้เบลของผมก็ใส่แต่ของผมนะครับกดตรงนี้เนี่ยหายหมดแล้ว
ใช่ ใช่ แล้วก็ ย้ายมาแล้ว <laughs> อันนี้อันนี้งานเกรดดีหน่อย
<laughs> เออ
แล้วก็อันนี้สวิตช์ปิดเปิดไฟ เวลาหนีตำรวจ
off run off run ปกติ
ใช่ ปิดไฟ
อ๋ออ๋อ
เปิดไฟ ไฟหน้าไฟท้าย
ไฟไฟหน้านะ
ใช่ ถ้าปิดก็ดับหมดเลย ไฟ
คือว่าเรียกได้ว่าปุ๊บเดียวก็คือ
หาย
ตัวใครตัวมันนะนะ
ใช่ใช่
โอเคมา
แล้วก็มาเป็นปั๊ม อันนี้ยังใช้ปั๊มเดิม ตอนแรกเป็นแบมโบ้ฐานดำ แต่ว่ามันเบรกไม่ดี
ปั๊มเดิมขอปั๊มเดิมดีกว่าเหรอพี่
ดีดีกว่าดีกว่า
อืม
มันรถเราเร็วด้วยแล้วก็
คือคือยังไงของเดิมเขาก็บอกว่าใส่สนามแข่งใส่อะไรมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
เรารถเร็วด้วย รถวิ่งทิปด้วย ถ้าว่าไปใช้ปั๊มแต่งมันก็
อืม
แต่ว่าเวลาประกวดมีมีมีปั๊มดำปั๊มแบมโบ้ฐานดำอยู่แท้
ลำบาก คันหน้าประกวดใส่ปั๊มเนี่ยเพื่อนแบบว่าโอ้โห
ใช่ใช่อันนี้ไว้ใส่ใช้งานก่อนเดี๋ยวเพราะว่าไปประกวดก็จะเปลี่ยน
ยังไงกูก็ชนะอะไร นี่ อืมแผงคอพี่
ไอคอนี้เป็นของ แซด เอ็กซ์ ใช่
แผงคอเซเล็ก
ใช่ครับ
โอ้ยเจาะอุ้ยงานแข็งมากนะ
ใช่ครับ แล้วก็ โช้คเป็นของโซนิก
สวย ประกับ ประกับนี้
ประกับเดิมประกับแท้เลย
โอ้เพลงนะรู้สึกเพลงนะ
ของรถเลยแพงครับตัวนี้แพง
โอ
ครับแล้วก็ปลอกแฮนด์ก็โดมิโน
้ คือของเดิมเรียกได้ว่าของมันนี้มันหายากเลยใช่ไหม
หายากแล้วครับผมไม่เปลี่ยนเลยอันนี้กะไว้อย่างนี้แหละเพราะว่า
อืม คือ
ทนสุดแล้ว <laughs> ใช่ใช่หายาก
คือของหายากเรียกได้ว่า ใครมีเค อาร์ ไปขายเนี่ยคือคิดพลาดแต่ว่าถ้าขายแพงนะ
แพงครับแพงตัวนี้แพง
แพงถ้าขายนี่แพง
หายากด้วยไม่ใช่หาง่าย
ใช่มาพี่มาดูชิ้นอื่น ชุดสี
อ่า
ชุดสีจะเป็นสีน้ำเงิน
ก็เป็นสีเดิมสีเดิมน้ำเงินเทาใช่
สีเดิมสีน้ำเงินนะ อืม
ก็ยังมีนี่แหละ
ปั๊มโอ
เป็นปั๊มแบม้โบ้ครับ
เป็นน้ำของแท้ไหมพี่นี่
แท้ครับตัวนี้แท้แท้แท้
แท้เลย
ใช่ครับผม
กี่บาทได้พี่ตัวนี้นี่
ตัวนี้หกหกพันห้าหกพันหกได้ครับตัวนี้
หกพันห้าหกพันหกอ๋อคือเราสั่งมาเหมือนกันหรือว่ามีมีแบบว่าคือถ้าถ้าผมจะสั่งเนี่ยผมสั่งจากพี่ได้เลยไหม
ใช่ ได้ได้เลยครับสั่งได้หมดอะไรแท้เทียมสั่งได้หมด
อืมสั่งได้หมด
แต่ตอนนี้ผมเล่นแท้เพราะว่ารถรถมันความเร็วมันสูงก็เลยเล่นอะไรแท้หมดทั้งคัน
ใช่ ใช่
ไม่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 
แต่ว่าถามว่าเล่นอะไรแท้เนี่ยเจ็บตัวไหม
ก็ใช้ได้ครับ <laughs> ครับ
บอกคำเดียวว่า กูไม่น่าซื้อมาเลยอะไร
ที่มาซื้อมาเลยใช่
<laughs> โอเคมาพี่จาน
ก็เป็นจานเป็นจานของ แอล เอส ตัวนี้
จานเนเวส
ครับล้อหน้าก็จะเป็นคอมดาวปีเก่าแท้
กี่รูได้พี่อันนี้จานนี้
เอ่อห้ารูครับ
ห้ารูนะครับ
ห้ารูใช่ครับ
อืม
เออแล้วก็เป็นสายน้ำมัน
ขอบน้ำเงิน
ขอบน้ำเงินใช่
ขอบดาวปีเก่า
ใช่ครับผม
ในโลกขอบดาวไปไหนเนี่ย
อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นนะครับมา
ใช่ครับ แล้วก็
เป็นสิบเจ็ด
สิบเจ็ดครับล้อหน้าสิบเจ็ด
ยางละพี่ยางยาง
ยางเป็นของอะไรวะ
นี่
เดี๋ยวไม่เคย
ลี อะไรนี่แหละช่างมันเถอะแต่ว่าสวยนะเป็นลายตรงใช่ไหมพี่อันนี้
อะไรวะ เออตั้งมัน <laughs> สวยครับ ใช่ลายตรงครับ
นี่นะครับเป็นลายตรง ผมอยากจัดแบบนี้มากเลยแต่ว่ามีน้องๆบอกว่าพี่ขอยางเล็กโซนิกใส่ยาง
ใช่ <laughs>
เอ่อสี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยให้ผมไปล้มข้างทาง
อันนี้ชิวหน้าเป็นของชิวสโมกสีสโมกไม่ใช่ของเดิม
ชิวหน้า สีสโมกเป็นสีควัน
ใช่แล้วก็ไล่น็อตื
อ ม
นิดหน่อย
สวยสวย
ใช่ครับ
ผมถามเลยพี่ top speed คันนี้เท่าไหร่ได้
ยังไม่เคยบิดเลยครับ
ยังไม่เคยบิดนะ
ยัง run-in อยู่เครื่องพังไปสองรอบแล้ว
ยัง เครื่องพังสองรอบเพราะ run-in เนี่ยเฟี้ยวเกิน
ใช่ ลูกทะลุส่วนมาก
<laughs>
แล้วก็
มา
ส่วนมากจอด
คือเรียกว่าจอดเป็นหลักคือเราเอามาโชว์เฉยๆนะ
<laughs> ไม่ว่าง ใช่ ใช่ครับเออ
มาพี่ชุดเครื่อง
เครื่องก็เป็นเสื้อหนึ่งแปดห้าห้า
เสื้อนี่เลยหนึ่งแปดห้านะครับ
ใช่ครับแล้วก็เป็น
ก็ส่วนมากเขาจะเล่นลูกเดิมเลยนะ
คันนี้ตีปอกลูกหกสิบมาครับ
อ๋อตีปอกเลย
ลูกหกสิบ
คือเดิมเดิมมันก็แรงอยู่แล้วนะ
ใช่คันนี้ลูกหกสิบ
โอเคเอ้ยเดิมเดิมมันห้าเก้าไหมพี่
แล้วก็เป็นกล่องไฟ ห้าเก้าห้าเก้าเดิมๆห้าเก้าครับเปลี่ยนเป็นหกสิบ
อ่านะครับ
มีชัก
ชักอีก
ศูนย์จุดแปด
ศูนย์จุดแปดโอ้โหนี่เครื่องซิ่งเลยเลยดิ
ใช่ <laughs> ใช่เครื่องจริงกล่องไฟของอาจารย์ปัญญาครับ
อืม ไหน
สามจุด
กองไฟอยู่ไหน
เอ่อ
ฝั่งนู้นนะ
นี่นี่นี่ฝังอยู่นี่นี่อยู่ตรงนี้เลยนี่นี่อยู่ตรงนี้กล่องไฟของอาจารย์ปัญญา
อ๋อ อ๋อเรียกเรียกเรียกว่าเขาเก็บไม่เป็นไร
ใช่แอบแอบหมกหมกไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ท่อไทเทเนี่ยกี่บาทนี่ใบนี้
เอ่อลูกนี้หมื่นแปดห้าร้อยครับ
หมื่นแปดพันห้าร้อย
ใช่ครับผม
โอ้โหนี่ผมทำเลยคือมาได้ความสวยหรือว่าความเบาใช่ไหม
เบาครับเบาด้วยสวยด้วย
เบาด้วยสวยด้วยนะครับโอเค
ใช่ครับ ใช่แล้วก็มี
เสียงเสียงเสียงจะหวานไหมพี่
หวานเดี๋ยวตาตาได้ดูท้ายคลิป
ได้เลย
แน่นๆเลยแล้วก็มีปิด เสื้อ
ไทเท
ตกปกหน่อยนะพึ่ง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 ปั้นพึ่งปั้น <laughs> ยังไม่ได้ล้าง
ธรรมธรรมดาครับเรียกได้ว่ารถเราเพิ่งปั้นอ่าเราก็ธรรมดา
ใช่ ใช่ยังไม่ได้ล้างไม่ได้เก็บเอ่อเป็นป้ายไทเท
กี่บาทได้พี่อันนี้สองอันนี้
ตัวนี้ตัวนี้ผมซื้อมาสองพันกว่าบาท
อืมสองอันนะ
สองแผ่น
อ๋อเฟี้ยว
ใช่
คือเสื้อทองเนี่ยเรียกได้ว่าใครที่จะเล่นสองจังหวะก็ไปศึกษาเองแต่ว่ามันดีที่สุดในไซส์ของสองทีแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับผม
โอเคมาพี่ดูชุดอื่นเลย
ดีสุดแล้วแล้วก็มีไล่น็อตนาคมเล็กน้อยปนกันอยู่
ไม่ใช่เล็กน้อยเลยเนี่ยเรียกได้ว่า
<laughs>
คือเรียกได้ว่าประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะ
ใช่ใช่น็อตนาคมไอ้นี่อันนี้เป็นน็อตนาคมหมดเก็บเป็นน็อตนาคม
เออ
แล้วก็เป็นหม้อน้ำ
นี่นี่น็อตนาคมนี่น็อตน็อตปกติเลย
ใช่ หม้อปกติครับตัวนี้เพราะว่าภูเก็ตมันหาไม่ได้ก็เลยเอามาใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไล่หมดใช่
อืม มันหายากนะ หม้อน้ำนะพี่
หม้อน้ำเป็นของ ซี บี ครับ
หม้อน้ำซีบีโอ้ยใส่ก่อนซีบีเลยเหรอ
ใช่ใหญ่
ใช่เหรอ
ก็บอกผมมาอย่างนั้นนะ
เออมันใหญ่มากเลยนะครับ
ใช่
อ๋อ
ก็บอกผมมาช่างบอกผมมาอย่างนั้น
เขาบอกว่าซีบีแต่เราก็ไม่แน่ใจหรอก
ใช่ เราก็ไม่มั่นใจแล้วก็มีคาบู
อ๋อ คาบูปากอะไรพี่อันนี้
อันนี้สามสองสามสองหรือสามสี่
สามสองเป็นคาบูเอ็นควานปากนะอ๋อไม่ใช่ดิคาบูหัวจะเอ้ย
ใช่ครับ คาบูไอ้นี่เหลี่ยมไหมเหลี่ยมใช่
เคเลียมเคเลียม โอเค
แล้วก็เป็นสายระฆังทองอะไรพวกนี้เก็บมาเล็กน้อย
จัดคือเก็บมาเต็มเลย
ใช่ครับ
เรา
เป็น
เราอย่าเจาะเครื่องเลยเพราะว่าสองทีเนี่ยเจาะเนี่ยมันลำบาก
<laughs> เราบักเยอะเยอะ
เราภายนอกก็พอพี่มา
อ่าโอเคครับแล้วก็มาเป็นเอ่ออะไรต่อเกโย
เกียร์โยง
เกโยงนี้เพิ่งเบิกมาใหม่
ของอะไรครับนี่
กีเกอร์มีเกอร์อะไรสักอย่าง
มีมีเออนั่นเลยเอาไป
เออสักอย่างหนึ่งอานหนาตัวแพง
ตัวเพลงกี่บาทนะครับอันนี้
เอออันนี้ สองพันนิดๆครับผมซื้อมา
โอ้โหสองพันนี้
ทั้งชุดเลยนะสองข้าง
สองพันนี้ดีนะครับที่ได้ใช้ผมผมซื้อมาสองพันครับยังตั้งแค่กี่วันนั้นเลยครับไม่ได้ใช้
<laughs> ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วก็
ปั๊มปั๊มกระทุ้ง
เป็นปั๊มกระทุงอันนี้ตัวธรรมดาตัวแท้กำลังมายังมาไม่ถึง
ตัวเดิม อืม สั่งอีกแล้วเหรอ
สั่งสั่งสั่งกันนี้แท้ทั้งคันแน่น้อนไม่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 เทียมกันนี้ต้องแท้
โอ คือเรียกได้ว่ามีเสนหมดเสนนะที่ที่เขาพูดกันนะครับ
<laughs> ครับแล้วก็
ถังนะพี่ถังโตรูปไหม
อ่า ถัง ไม่ใช่ออโต้ลูปสมในเลยกันนี้ ไม่สมถัง
อ๋อ แล้วเนี่ย
อันนี้เป็นหม้อแบตเตอรี่และกล่องไฟแอบไว้แอบไว้
อ๋อเก็บเก็บหม้อเบ็ด
ใช่เพราะว่า
ไอ้เราก็ตกใจ
รถพวกนี้เวลาออกทริปผมกลัวปั๊มปั๊มออโต้ลูปมันจะพังแล้วเราไม่รู้แล้วมันจะทำให้ลูกลูกเราติดได้แต่ถ้าเราผสมถังนี่ชัวร์แน่นอน
อืม พัง
ยังไงก็ไม่พัง <laughs> ใจเย็นใจเย็นใช่
<laughs> โอเคพี่มา
ครับแล้วเป็นปลาย
อ๋อท่อท่อไทเทของแดงบางทรายเลยนะ
ใช่แดงบางทรายครับตัวนี้ของแดงบางทรายแล้วก็ปลายคาร์บอนอันเพียว
อืมทางเส้นเลย เฟียวเฟียวเฟียว
เพียวคาร์บอนแล้วก็ปลายไทที
เฟียวมากพี่บอกก็จะเป็นบ่อปาด
บอปาดธรรมดา
โอ้อย่างบางอะนะ
ครับ
แต่ว่าผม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 ว่าปาดถังด้วยนี่นอนหมอบโคตรเท่อะ
แต่ว่ามันจะดูแบบแบนๆหน่อยมันมันมันไม่นั่น
เออใช่ทรงทรง
ชอบชอบสไตล์นี้มากกว่า
เออเรียกได้ว่าทรงมันจะไม่สวย
ใช่
มาพี่ปั๊มหลังของเทงไหมนี่
แท้ครับตัวนี้แท้ตัวนี้
เป็นปักข้างไหมที่เขาเรียกกัน
ปากข้างครับปากข้างตัวนี้สี่พันเจ็ดครับผม
กี่บาทแล้วพี่ตัวนี้ สี่พันเจ็ด
ใช่
ขาแล้วพี่ขาเพลงกว่าไหม
ขาพันสอง
โอ้โหขานี่คือแบบ
<laughs> ใช่
ขาก็เจ็บแล้วนะ
ปั๊มหน้าก็ขาขาพันสองเหมือนกันเฉพาะขามัน
นี่ นี่อ๋อเป็นงานสร้างเหรอ
งานสร้างงานมือครับ
อ๋องานมือของโรงกลึงนะ
ใช่แล้วก็
มา
เป็นเออแกนล้อหน้าก็เป็นของนักคม
อืมนี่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 เป็นบูทเป็นบูทเป็นแกนเลย
แกนแกน ใช่ แกนแล้วก็
ฝั่งหลังด้วย
หลังก็นักคม
เป็นหัวเฟืองนะอันนี้
หัวเฟืองครับผม
อ๋อ
นี่ แกนจิตดำ
ติดดำ
ของนุย
กี่บาทพี่อันนี้
อันนี้ไม่อันนี้
โดยประมาณพอ ก็พอเจ็บตัวเลยอย่างเงี้ยเออพอเจ็บตัว
กี่ร้อยใช่ได้ได้จำไม่ค่อยได้มันเยอะ แล้วก
อ่า
็
จานละพี่
เป็นจานจูปิเตอร์แท้ครับ
จานจูปิเตอร์แท้
ครับผม
กี่บาทนี่
ตัวนี้ผมสั่งมา เท่าไหร่พันพันสี่
พันสี่อ๋อมันเป็นจานหลังนะ
พันสามพันสี่นี่แหละครับ ใช่เป็นจานหลักถ้าจานหน้าจะแพงกว่าใหญ่กว่า
อืมใช่ใช่
ใช่ครับแล้วก็มีอะแดปเตอร์รองมีน็อตไทเท
เรียกได้ว่ากว่าจะใส่ชุดนี้ได้ก็
หมดหลายตังค์ครับ
อย่างน้อยสักห้าพันได้ไหมพี่ เกิน
ถ้ารวมดุมรวมดุมรวม
นี่
อะแดปเตอร์รวมบูอันนี้ไม่อันนี้ไม่นับนะอันนี้ซื้อแยกแล้วก็รวมบูทด้านในลูกปืน
อ่า เกินนะนะ
เกินครับ
เกินห้าพัน
ประมาณสี่สี่พันห้าพันกว่าเลย
อุ้ยพี่ยาง
รวมแล้ว ก็น็อต
อ๋อขอบขอบหลังนี่เป็นสิบแปดเหรอ
สิบแปดครับตัวนี้เป็นเนี่ยคอมดาวเดี๋ยวในโลโก้มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดอกดอกลายยางเท่มากอะ
ใช่ครับ
ดอกลายยางของอะไรครับนี่
เอ่อโปร้อยตัวนี้เป็นยางโปร้อยของ
นี่นี่
ไอ อาร์ซี
โปร้อย
อ่า
ไออาร์ซีนะครับ
ได้ครับผม
มันมันนวลนวลไหมเหนียวเหนียวใช่ไหม
เวลาเราขี่มันจะนวลแต่ถ้าเราจับอันนี้แข็งมากเพราะรถตัวนี้มันออกตัวอะไรมันต้องมันใช้แรงดึงเยอะ
อืม มัน มันต้อง safety อะนะ
ใช่ต้องต้อง safety หน่อย
โอเค
ใช่ครับแล้วก็เป็น
โคตรสวยอะ
กันช้ำ
เฮ้ยพี่พี่ยางเส้นนี้กี่บาทได้
เส้นนี้พันสามครับ
พันสาม
ครับ
โอเคแล้วก็จะเป็นกันช้ำ
แล้วก็กันช้ำของหนุ่ยครับ
กี่บาทได้พี่อันนี้
กันช้ำนี่สี่ร้อยวันนั้นซื้อมาสี่ร้อย
กันช้ำสี่ร้อยของ เค อาร์ นะ
ใช่ของ เค อาร์ ครับ
อืม
แล้วก็
เอาพี่แล้วแล้วแกล้อนี่มันตัวกี่บาทนี่
มาฝั่งนี้ แกนล้อนี้หกร้อยแปดสิบบาท
ข้างหนึ่ง
เอ้ยไม่ใช่แปดร้อยหกสิบบาท
คู่ คู่
ข้าง
โอ้โห
ข้างหนึ่งข้างหนึ่งแปดร้อยหกสิบบาท
โอ้โหราคาเรียกได้ว่าสุดจริง
ใช่ แล้วก็เป็นสเตอร์ของ ดี เค ที
สเตอร์อันลอยไหมพี่หรือว่ายังไง
อ่าเบามากเบาสุดๆไม่ไม่ถึงสามขีดมั้งนี่เราถอดออกมา
สี่หนึ่ง ไม่ถึงสามขีดแล้วแล้วราคาที่โดนไปเนี่ย
<laughs> มันรวมมาหมดเลยวันนั้นอ่ะพี่
อืม
จำไม่ได้เพราะว่าซื้อดุมสเตอร์แยกซื้อสเตอร์แยกโซ่แยกดุมแยกบูทแยกแยกหมดเลย
คือเรียกได้ว่าจัดมาก็สักสองหมื่นได้ไหม
ทุกอย่างคือแยก ใช่ครับ ชุดหลังนี้รอบหลังนี้มาสองหมื่นกว่าบาท
อืมคือเราจัดใหม่เราจัดใหม่นะ
รวมปั๊มหน้านะสองหมื่นกว่าบาทใช่อันนี้คือทำเองนะถ้าให้ช่างทำก็น่าจะเจ็บกว่านี้
อืมเรียกได้ว่าเพิ่มอีกสักห้าพันนะ
ใช่
เพราะว่าต้องดัดแปลงนู่นดัดแปลงนี่
ใช่
สเตือนโรยนี่ก็แพงอยู่นะรู้สึกนะครับ
แพงแพงครับแพงครับพี่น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 ี่รอรอรอขอบขอบล้อขอบล้อ
นี่อันนี้แพง อืมขอบล้อสิบแปด
ใช่นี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 ่ยี่ห้อยี่ห้อ
โอ้คือคือมันคือมันไม่ไม่คือเรียกได้ว่ายังไงมันตอกมาเลยนะครับ
ตอกมาเลยครับตอนนี้เป็นตอก
อ๋อมันจะตอก
ไหนวะอีกอันนึงอยู่ฝั่งไหนวะ
ไม่มีนะพี่รู้สึกเนี่ยมันมันจะตอกมา
ใช่
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ใช่พี่
อ่า
นั่นแหละแล้วก็เป็นสู้อากิ
สีเขียว
สีเขียว
นี่เสียสีเขียวอะไรเขียวอ่อนนะ
เขียวอ่อนสองเส้นนะเนี่ยมารวมกันอ่ะ
โอ้
<laughs> ต้องซื้อสองเส้น
ส สเตอร์เท่าไหร่นี่พี่
เอ่อข้างหน้าสิบสี่
สิบสี่หลังล่ะ
สามสี่ครับ
สามสี่
ใช่
แบบดันยาวๆเลยเหรอ
ดันยาวๆนี่โซ่ซื้อมาตอนแรกเส้นเส้นเดียวพอไปใส่ไม่พอขาดนี่ไงเป็นรอยหมดเลยเอาไปลอง
เอา นี่เลยครับซื้อมาแพงพอโซ่ขาดปุ๊บ
เรียบร้อยก็เลยต้องซื้อ
คือเรียกได้ว่าเครียดนะถ้าถ้าเป็นของใหม่เนี่ย
ใช่ครับ
เครียดมาก มา
แล้วก็มีเนี่ยของนาคม
สวยงามไหมพี่
ใช่ไม่ไม่ไม่ไอ้นี่ไอ้
อ่ะสวยงามแล้วพี่
เอ่อสวิงงามเป็นของ ดี เค ที ครับ
กี่บาทได้นี่ตัวจอนี่
ตัวเจาะนี้วันนั้นซื้อมาเกือบสามพัน
โอ้
เกือบสามพันครับ เป็นงานเป็นงานสั่งทำ
โอ้แต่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 มันเป็นทรงกระบอกที่ที่เขาเรียกว่ามีมีอะไร
ใช่
มีอ่าคีบออกมา
ตัวนี้ผมสั่งทำเพราะว่าปกติแล้ว ดี เค ที มันจะทำมาไอตัวยึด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 ปั๊มเนี่ย
อยู่ข้างล่างไหม
มันจะอยู่ข้างล่างใช่แล้วก็เลยสั่งทำให้เชื่อมใหม่
อ๋อใช่ อืม
เชื่อมใหม่ขึ้นมาข้างบน
ก็เรียกได้ว่าต้องเสียตังค์เพิ่ม
ใช่ครับ ใช้ตังค์เพิ่มครับ
แต่ก็มันก็โอเคนะถ้ามันได้ตามตรงสเปคของเรานะครับ
โอเคครับมันได้มา ตรงสเปคครับ
โชคแล้วพี่
เป็นโช้คไวเดสครับ
ตัวกี่บาทนี่อันนี้
เอ่อ ตัวนี้มันผมซื้อมามันมีมาอยู่แล้ว
อ๋อคือซื้อมาทั้งคันเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อมาแบบนี้พี่ซื้อมากี่บาททั้งคัน
ยังไม่มั่นใจ ใช่ครับ คันนี้ผมซื้อมาสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าสภาพคนละเรื่องกันได้ไหม
ครับ
ก็
สามหมื่นห้าไม่ใช่แบบนี้ไม่ได้มาแบบนี้ใช่
ก็คือท่อเนี่ยเป็นท่อเดิมๆ
ท่อเดิมอะไรเดิมหมดเกียร์โยงอีกแบบนึง ปั๊มหน้าหลังอีกแบบนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวสิคือคือถ้าพี่พูดแบบนี้ซื้อมาสามหมื่นห้า
<laughs> แต่ว่าเปลี่ยนออกหมดแล้ว
ท่อ ท่อหมื่นแปดเอาเตียหมื่นเก้า
ครับ
ชุดหลังสองหมื่นสี่หมื่น
ถ้าว่ารวมเดี๋ยวนะรวมราคาซื้อมาสามหมื่นห้าแล้วก็มาโอนเล่มกับตามภาษีกันนี้ภาษีการเกินสิบหกปี
แปดหมื่นแล้วนะ โอ้กี่บาทพี่สิบหกปีนี่
นี่ผมโดนไปสี่พันห้าโอนเล่มด้วยได้ป้ายใหม่
โอ้โห
แจ้งสีใหม่ทุกอย่างใหม่ภาษีเต็ม
ก็เรียกว่าทำเล่มใหม่แหละ
ทำเล่มใหม่เลยครับโอนเป็นชื่อผมสี่พันห้า
ตั้งสิบหกปี
รวมแล้วก็ประมาณสี่หมื่นกันนี้รวมค่าโอนเล่มแล้วก็ค่ารถรวมแล้วสี่
คือค่าแต่งอีกสี่หมื่นนี่คือค่ารถอย่างเดียวอ่ะ
ค่ารถอย่างเดียวสี่หมื่น
ค่าที่ซื้อมา
ใช่แล้วก็มาทำเครื่องสองรอบเกือบสองหมื่น
<laughs>
<laughs> สี่หมื่น
เรียกได้ว่าติดแสนแล้วนะเออคือคือคือถ้าคิดแบบผ่านๆอะ
ครับ จะเกือบเกือบเกือบแล้วแล้วก็มีชุดสีคาร์บอนกำลังทำอยู่วัน
ถึงแสนเลย เออ
อี พี สองได้เห็นแน่นอน
ทำชุดสีคาร์บอนเป็นอ๋อร้อนร้อน
สั่งก็คาร์บอนคาร์บอนหมดเลยเป็นงานคาร์บอนแท้หมดเลย
อืม กี่บาทได้พี่คาร์บอนนะคือยามาทำคาร์บอน
อ่าผมเบิกชุดสีมาเจ็ดพันห้า เบิกใหม่หมดเลยชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ทิ้งเดี๋ยวแล้วก็
เบิกใหม่ โอ้
ไปทำคาร์บอนอีกหมื่นหมื่นสามหมื่นสี่
โอ้สองหมื่น
สองหมื่นกว่า
ประมาณแสนสองเลยนะ
ครับ
โอ้โห
แล้วก็เนี่ย
สุดเกิน
ก็เป็นเกียร์โยงใหม่
อ่านี่
เพราะว่า อันนี้หลุดเมื่อวานไปอัดมันจริงมันมีอยู่
อ๋อครอบครอบโซ่นะครอบสเตอร์หน้า
ปาไปลอง น็อตหลุดหมดเลยสามตัวแล้วพอกลิ้งบนถนนแล้วรถเหยียบแตก
อืม เพลง
แตก
ผมบอกให้เฟรมเฟรมหลังผมก็แบบนั้นนะผมเห็นคาตาเลยครับไอ้ซาเด้ย
ใช่ ใช่ แล้วก็ยังมี
นี่อันนี้
ใช่ นี่รวมรวมฝั่งนู้นมาเลย
เนี่ยพี่
<coughs> อันนี้ใส่ไว้มันเต็มเต็มเฉยๆปกติก็ถอดออกก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อ
ใช่
มันมันคืออะไรนี่
อันนี้มันเป็นเหมือนไอดีอ่ะมันเป็นเหมือนอากาศที่ว่าแบบ
อ๋ออ๋ออากาศเข้ามากองกองเลยอะกองอะเออ
อืมใช่กองกองประมาณนั้นครับแล้วก็เป็นเนี่ยเป็นพวกก๊อกก๊อกน้ำมันนี่พวกนี้ซื้อแต่งหมดซื้อใหม่หมด
มา อ๋อ คือเรียกว่าต้องจัดให้มัน
จัดหมดครับ
สวยๆอะเออ
ใช่
สายไฟสายไฟนี่เป็นสายไฟไล่เบาไหมพี่
ก็ ถอดออกมาแล้วสายไฟไม่มีเลยกันนี้มีแค่
อ๋อเป็นเป็นสายไฟไล่เบาอะนะ
สายไฟเอ่ออะไรนะ
ชุดเครื่อง
สายไฟกล่อง กับสายไฟกุญแจ
อืม
แล้วก็ไฟหน้าไฟท้ายแค่นั้น
มา
ไอ้คืนถอดออกหมด
แล้วนี่อะไรพี่
อันนี้ก็เป็นของแต่งเหมือนกันเป็นงานหน่วยเหมือนกัน
สวยสวยสวยมา ถึงขั้นนี้นะสตาร์ทอีกเลยดีกว่าอยากฟังเสียงนะ
ได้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 ครับ
ก็เรียกว่าอะไรนะลูกหกสิบชักศูนย์จุดแปด
ลูกหกสิบ
มาขอฟังเสียงเดินเบาแล้วก็เป็นสักทีนะ อ๋อ นี่นะครับฟันขโมงเลย เป็นไงล่ะ ไหนๆพี่ขอเบิ้ลแบบเป้ง วู้ เรียกได้ว่าสะเทือนกันทั้งลำนะครับโอเค ไป ประมาณนี้ดีกว่า
ใช่ครับผม
คือเดี๋ยวพี่ขอบสิบเจ็ดกับสิบแปดเดี๋ยวเรามาดูในกล้องดีกว่าว่ามันต่างกันยังไงมันใหญ่ขึ้นใช่ไหม
อ๋อ ใช่มันใหญ่ขึ้นมานิดเดียวมันไม่เยอะ
นี่เออ
ครับ
นะครับ โอ้ยเซ็งเลยโอเคนะครับใครที่ว่าทรงนี้สวยก็อย่าลืมกดไลค์กด
<laughs>
subscribe ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แบงค์ด้วย
ครับ
พี่แบงค์ฝากร้านหน่อยเลย
เอ่อเป็นร้าน
ร้านอยู่ที่ไหน
เอ่ออยู่แถว หมู่บ้านทันทองวิลล่าเจ็ดครับเอ่อภูเก็ตครับผมแต่แถวนาบอน
อันทองวิราชเจ็ดภูเก็ต แถวๆนาบอนนะครับ
เอ่อเป็นร้านชื่อร้านตัวท็อปอะไรซิ่งครับผม
ตัวทับอะไรซึ่งก็เรียกว่าเลี้ยวเข้าซอยมา
เอ่อเดี๋ยว
นิดนึง
นิดเดียวครับนิดเดียวเข้ามานิดเดียว
นิดนึงเปดมัน จี พี เอส พาผมลงไปหยิกไกลเลย
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวให้ขึ้นหน้าเฟซไว้
ได้ได้เดี๋ยวผมจะขึ้นเฟซพี่ไว้ตรงนี้นะกันนะครับ
ท้ายคลิปแล้วกัน หน้าร้านไว้ ได้ครับ
โอเคพี่แบงค์มีรถกี่คันนี่
ผมมีสองงานครับ
สองคัน
ครับ
พาไปดูคันที่สองเราด้วยได้ไหม
มี ได้ได้ได้เดี๋ยวพาไปดูเจ้าพี
ไปเดี๋ยวเราไปดูอีกคลิปนึงแล้วกันนะ
ซีเอ็กซ์ ใช่ครับผม
ก็ฝากติดตาม อี พี สองด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ได้ ขอบคุณครับ